นี่จะมีการแข่งขันรถซิ่งนะครับ มาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะเลิศนะครับอ้าวเตรียมตัวนับหนึ่งถึงสามแล้วออกตัวนะหนึ่ง สองสามมา เออพี่ม่อนที่หนึ่ง ทีมที่สอง คอนเน่ที่สาม องุ่นที่โล เดี๋ยวอ่าจบแล้วนะจบแล้ว พี่ม่อนที่หนึ่งนะ ม่อนขี้โกงม่อนขี้โกง ม่อนที่โล เอาแล้วครีมที่หนึ่ง
ครับผม
นี่ที่สอง
มันหักอ่ะ
องุ่นที่สาม ม่อนแพ้ฟาว
เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร อย่าลืมกดปุ่มติดตามและปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะครับ